ดุ่ย ภรัญ เงินไหลมา แอดทอน ดาวบนฟ้า แอดสายลม กุยเซาะกราว 1 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ งวดนี้แอดให้ 3 ตัวบน 127 126 760 120 270 761 601 และ 602 2 ตัวบนล่างมี 24 42 29 22 44 และ 25 ครับ อันนี้นะครับ ทีมงานปลาทูของเรานำมาให้ แต่เราไม่สามารถอ่านชื่อแอดได้ ต่อมาครับ ของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ 2 ตัวบนล่างแอดไผ่ให้ 53 63 54 64 57 67 58 และ 68 แอดดุ่ย ภรัญ งวดนี้แอดให้ 2 ตัวบนล่าง มี 41 61 71 76 73 และ 93 ครับ ของดาวบนฟ้า ใบสีฟ้านะครับ เลขชุดงวด เลข 20 ชุดงวดนี้แอดให้ 3 ตัวบนมี 012 013 014 019 023 024 029 034 039 049 123 124 129 134 139 149 234 239 249 และ 349 เด่นล่างงวดนี้มี 03 05 59 95 39 และ 93 ครับ ของแอดสายลม 2 ตัวบนแอดให้ 11 18 19 41 48 49 51 58 59 81 88 และ 89 เน้นชุด 51 58 และ 59 แอดบอกวิ่งบน 5 เน้นบนหนักๆ 59 B and Y สองตัวล่างแอดให้ 37 47 57 38 48 58 39 49 และ 59 ครับ ของแอดทอนนะครับ งวดนี้แอดให้ 87 88 97 และ 98 ของเงินไหลมางวดนี้แอดให้วิ่ง 5 กับ 0 สองตัวมี 53 57 58 07 และ 08 ครับ แอดกุยซอกกาว 3 ตัวชุดเด่นมี 416 417 ตัวกัน 952 สองตัวบนแอดให้ 16 17 และ 18 เน้นหนักๆ 16 และ 17 ครับ เลขวิ่ง 2 ตัวล่างแอดกุยให้วิ่ง 8 กับ 3 เน้นหนัก 83 93 03 85 และ 95 ดาวบนฟ้าใบดำ สองตัวล่างมี 02 03 08 09 23 28 29 38 39 และ 89 ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ครับ คลิปปลาทูก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ